เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตรีกฤษ จันทรนิยม ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย ให้การต้อนรับ นายเชื่อง ชาติอริยกุล กรรมการผู้แทนพิเศษของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านเศรษฐกิจ ในโอกาสเดินทางลงพื้นที่ รับฟังสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหา อุปสรรค ข้อขัดข้อง และกำหนดแนวทางให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ การเลี้ยงโคเนื้อนทพ เยี่ยมชมกิจกรรมของกลุ่ม และสอบถามผลการปฏิบัติงาน ข้อเสนอแนะ โครงการตำบลมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ณ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเลี้ยงโคเนื้อ และพบปะสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มช่องเขต ตำบลตะลุบัน อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี นาวาอากาศเอกสุจินต์ สังสแตม หัวหน้าชุดประสานโครงการส่งเสริมอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตจังหวัดชายแดนภาคใต้ และนายอับดุลเราะห์มันอาลี ประธานกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ กลุ่มช่องเขต อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี กล่าวรายงานถึงความก้าวหน้าของโครงการส่งเสริมอาชีพและพัฒนาคุณภาพชีวิต จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค แนะนำให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความระมัดระวังในการออกปฏิบัติงาน การพัฒนาการต่อยอด ให้เป็นระบบปฏิบัติงานได้คล่องตัว โดยมีสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อนทพ เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ คน ขอให้สมาชิกช่วยกันสร้างความยั่งยืนในอาชีพการเลี้ยงโคเนื้อ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและให้กำลังใจ ขับเคลื่อนโครงการให้สมาชิกประสบความสำเร็จในอาชีพเลี้ยงโคที่มีคุณภาพ รายได้เพิ่ม และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น